คน Gen Y สาเหตุหลักของหนี้ไทยที่พุ่งสูงเฉียด 2.5 แสนล้านบาท ข้อมูลนี้จะจริงเท็จอย่างไร ลองมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หากดูจากรายงานของเครดิตบูโร หรือบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ พบหนี้เสียโดยรวมของครัวเรือนไทยพุ่งขึ้นสูง อยู่ที่ระดับ 1.09 ล้านล้านบาท เกือบเทียบเท่าระดับสูงสุดของวิกฤตโควิด -19 ที่หนี้เสียทะยาน 1.1 ล้านล้านบาท หนึ่งในนั้นก็คือหนี้บ้าน แม้เป็นหนี้ที่ได้มาจากการกู้เพื่อใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่เป็นปัจจัยสี่ที่ลูกหนี้พึงอยากจะมีในชีวิต เป็นอันดับต้นๆเลย ด้วยภาระหนี้ครัวเรือนดังกล่าว ขณะที่รายได้ยังไม่ฟื้นตัวกลับมา ประกอบกับต้นทุนทางการเงิน ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มีการปรับสูงขึ้น กระทบต่อการชำระหนี้อย่างมาก ทำให้สถาบันทางการเงินยิ่งเพิ่มความเข้มงวด ในการปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัย ส่งผลให้ยอดการปฏิเสธสินเชื่อ พุ่งสูงระดับ 60-70% โดยเฉพาะเซกเมนต์ราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาทต่อยูนิต ทางด้านนายสุรพล โอภาสเสถียร ผู้จัดการใหญ่ของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ หรือเครดิตบูโร ได้เปิดเผยข้อมูลสินเชื่อบ้านในไตรมาสแรกที่ผ่านมาว่าค่อนข้างน่าห่วง หากดูจากหนี้เสียครัวเรือนไทย 1.09 ล้านล้านบาท มีหนี้เสียจากบ้านสัดส่วน 20% ของพอร์ตรวม เติบโตถึง 18% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ยังมีหนี้ค้างชำระแต่ไม่เกิน 90% หรือที่รู้จักกันดีคือกลุ่ม SM ที่มียอดค้างชำระถึง 120,000 ล้านบาท โดยเพิ่มขึ้น 15% จากปีก่อน และไม่น่าแปลกใจว่าเกินกว่าครึ่งเป็นหนี้ค้างชำระจากลูกหนี้แบงก์รัฐ ที่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มรายได้ต่ำ มีความสามารถซื้อบ้านไม่เกิน 3 ล้านบาท ยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความเปราะบางของกลุ่มฐานรากที่เปราะบางขึ้นไปอีก นอกจากนี้กลุ่มที่น่าห่วงสุดคือกลุ่ม Gen Y ที่กำลังสร้างตัว หรือกลุ่มเริ่มทำงาน ที่พบว่าเป็นหนี้เสียถึง 83,281 สัญญา คิดเป็นวงเงิน 124,000 ล้านบาท และมีลูกหนี้ที่ค้างชำระหนี้แต่ไม่เกิน 90 วัน อีก 76,276 สัญญา คิดเป็นวงเงิน 118,000 ล้านบาท หากคิดเร็วๆ Gen Y กลุ่มเดียวเป็นหนี้เสีย และหนี้ค้างชำระ สัดส่วนเกินกว่า 50% ของหนี้เสียทั้งหมด หรือยอดค้างชำระทั้งหมด โดยคน Gen Y นั้นเป็นหนี้ที่เสียแล้วอยู่ที่ 224,000 ล้านบาท ของหนี้เสียบ้านทั้งหมดคือ 200,000 ล้านบาท และเป็นหนี้ค้างชำระที่กำลังจะเป็นหนี้เสียอีก 118,000 ล้านบาท ของยอดค้างชำระรวมที่ 180,000 ล้านบาท สำหรับหนี้เสียรวมไปถึงหนี้กำลังจะเสียของคนกลุ่ม Gen Y ที่มียอดพุ่งสูงถึง 2.5 แสนล้านบาท หากรวมทั้งสองกลุ่มทั้งหนี้เสียและหนี้ค้างชำระ Gen Y เป็นหนี้เสียทั้งสิ้นเกือบ 242,000 ล้านบาท หรือมียอดสัญญาค้างชำระเกือบ 160,000 สัญญา หรือเทียบเป็นบ้านเท่ากับค้างชำระหนี้เกือบ 160,000 ล้านหลัง สอดคล้องกับสถานการณ์ยื่นขอสินเชื่อบ้าน โดยพบว่ามีแนวโน้มถูกปฏิเสธสูง หรือ 100 ใบ สมัครผ่านการพิจารณาเบื้องต้นเพียง 50 ใบเท่านั้น จากการตรวจประเมินรายได้ที่มีความเข้มงวดขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ขอกู้มีศักยภาพ ซึ่งหมายถึงมีรายได้แน่นอน มั่นคง เพียงพอ สม่ำเสมอ ตามเกณฑ์ความสามารถในการชำระหนี้ ตามตารางการชำระหนี้ได้ตลอดรอดฟัง เมื่อตรวจรายได้เสร็จ ก็ไปตรวจเครดิตบูโรต่อว่า มีหนี้มากแค่ไหน มีประวัติค้างชำระหรือไม่ เพื่อประเมินความตั้งใจในการชำระหนี้ เป็นไปตามกฎว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา หากพิจารณาบัญชีที่เปิดใหม่ของสินเชื่อบ้าน ก็จะพบว่า Gen Y มีสัดส่วนสูงขึ้นทุกปี โดยมีวงเงินสินเชื่อบ้าน ระดับไม่เกิน 3 ล้านบาทเป็นกลุ่มหลัก ทั้งนี้ปี 2561 มีจำนวนเกินกว่า 430,000 บัญชี ปีก่อนโควิด อยู่ที่ระดับ 370,000 บัญชี ปี 2565 อยู่ที่ 330,000 บัญชี ไตรมาสแรกปี 2567 มี 59,000 บัญชี ซึ่งค่อนข้างแผ่วตัวลง ฝั่งผู้ประกอบการต่างก็บ่นกันมาก ในเรื่องขายได้ยาก กู้ไม่ผ่าน ของเหลือมากขึ้น จึงนำมาสู่ข้อเสนอที่อยากให้ธนาคารแห่งประเทศไทย ผ่อนปลนเงื่อนไข อย่างเช่น LTV หลังที่ 2 หลังที่ 3 แต่ยังไม่มีเสียงตอบรับที่ปลายสาย สอดคล้องกับข้อมูลธนาคารแห่งประเทศไทย โดยล่าสุดที่มีการเปิดรายงานสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ พบว่าปรับตัวลง สะท้อนการเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อบ้านของสถาบันการเงิน ซึ่งหันไปเจาะกลุ่มที่มีศักยภาพมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มบน เพื่อลดความเสี่ยงด้านคุณภาพหนี้จากการปล่อยสินเชื่อให้กลุ่มซื้อบ้านต่ำกว่า 3 ล้านบาท นายภัทรพงษ์ รักตบุตร ประธานสายธุรกิจสินเชื่อรายย่อย และประธานสายเครือข่ายสาขา ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ได้กล่าวว่า สินเชื่อของธนาคารที่ปรับลดลง ส่วนหนึ่งมาจากการแข่งขันของดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าระดับบน โดยปกติสินเชื่อบ้านของ KKP อยู่ในกลุ่มลูกค้าระดับบน ขณะที่กลุ่มบ้านราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาท ธนาคารไม่ได้ลงไปแข่งขันปล่อยสินเชื่อ จึงไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์หนี้เสีย และเช่นเดียวกัน นายเอกสิทธิ์ ผู้บริหารผลิตภัณฑ์ธุรกิจรายย่อย ธนาคาร CIMB ไทย ได้กล่าวไว้ว่า ยอดปฏิเสธสินเชื่อบ้าน ราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาท เพิ่มขึ้นเป็น 70% จากเดิมอยู่ที่ 50-60% เนื่องจากคุณภาพผู้กู้ด้อยลงมา ทำให้ทิศทางหนี้เสียเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่ภาระค่าใช้จ่ายของผู้กู้ก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน อย่างที่เครดิตบูโรได้บอกไว้ว่า หนี้เสีย 1.09 ล้านล้านบาท เป็นหนี้เสียบ้าน 2 แสนล้านบาท Gen Y ครองแชมป์ ส่อทะยานถึง 2.5 แสนล้านบาท ชี้สถานการณ์น่าเป็นห่วง มีหนี้เสียจากบ้าน สัดส่วน 20% ของพอร์ตรวม เติบโตถึง 18% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้มันก็มีหลายปัจจัย และเป็นช่วงเวลาสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ขอให้ดูข้อมูลหลายๆด้าน มาใช้ในการพิจารณากันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ